สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Escape the Backrooms part ที่ 8 กันแล้วนะครับ ใช่แล้ว part ที่ 8 ซึ่งผมหวังว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าเกมจะใกล้จบแล้วนะครับเพราะผมมาถึงด่านตรงนี้แล้วนะซึ่งด่านเนี้ยมันเป็น The End อยู่แล้วนะครับ แต่ผมต้องผ่านมันไปก่อนไง นะแล้วผมก็ถึงจะได้ไป ตื่นที่บ้านนะครับทุกคนใช่ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราตื่นมาที่บ้านเนี่ย เราจะ เจอกับอะไร นะครับ นี่เปิดนี้ก่อนเลยครับ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเท้าเรานะครับ มันก็ โอ้โห มันปิดไฟ ยังเก็บได้ไม่เท่าไหร่เลย เฮ้ยมัน โอเคโอเคโอเค อย่านะ ไปกดไปกดไปกด เก็บ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือมันไม่เห็นเรานะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องเงียบอะ ต้องเงียบจริงๆอะ อึ๊บไอเวรเลย part ที่แล้วก็ว่าหนักหน่วงแล้วนะทุกคน <laughs> หนักหน่วงแล้วนะ part ที่แล้วอะ เล่นด่านนี้ไม่ผ่าน part เนี้ยต้องผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมเหมือนมันรู้วะ เนี่ยเหมือนมันรู้อีกแล้วอะ เกลียดมันที่ตรงนี้แหละ คือมันทำเหมือนมันรู้อะ กวนทีนมาก โอเคเดี๋ยวผมเปิดคอมก่อน เปิดคอมเปิดคอม เอ้ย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  แย่แล้ว โอเคโอเคไม่ โอเคผมต้อง ดูรอบๆว่าเฮ้ยอุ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 ้ย แค่ต้องเงียบแค่ต้องเงียบ แค่ต้องเงียบเท่านั้น เพราะถ้าเกิดผมเสียงดัง มันจะมาหาผม ทันที นะครับ ทุกคน อุ้ย ดูวิธีทำนะดูวิธีทำผมนะทุกคนดูนะ ดูนะทุกคนดูนะ เก็บเทปก่อน แล้วก็ นี่แค่นี้มันก็ไม่ได้ยินเสียงเท้าผมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้นเว้น โอ้โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนไม่โดน วิ่งอ้อมตรงนี้ทำป้าอะไรล่ะ ชึบลง หลบโต๊ะหลบโต๊ะรอดหลบโต๊ะรอดมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเคหลบโต๊ะคือรอดนะครับ โอเคโอเคก็ดีเหมือนกันครับอย่างนี้ มาแล้วหลบโต๊ะ อยู่ไหนล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพยายามจะเอาผม <laughs> โอเค ผมรู้วิธีการแล้ว หลบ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 เฮ้ย Oh my god เหลือกี่อันวะ เทปอีกเท่าไหร่วะเฮ้ยอย่ามาตรงนี้นะอย่านะอย่านะอย่าตรงมาหาเรานะ อย่า อย่า <laughs> อีเบนเอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอกร้องเสียงดังขนาดเนี้ย ชึบโต๊ะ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  อะไรจะเอาอะไรไม่มีอะไรหรอก คิดไปเอง ว้าเฮ้ย เจอ โอเคไปแล้ว อุ้ย แสงอะไรอ่ะผมเข้ามาแล้ว โอ้โห ไอ้ด่านบันไดนี้ ผมจำได้คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆไอ้บันไดเนี้ยผมจำได้ คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็ เราก็ต้องกระโดด ลงมานะครับ คือมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วตอนผมไลฟ์สดอ่ะผมก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผมขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้สนใจเลยขึ้นไปจนถึงแบบชั้น ไม่รู้อ่ะเป็นชั้น100เลยมั้งอ่ะผมขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปกี่ชั้นเดี๋ยวต้องดูกัน ไอเวนเพราะมันนานมากครับตรงนี้ <laughs> อาจจะตัดนะโอเคชั้น11แล้วนะครับตอนนี้โอเคหมอกเริ่มมาแล้ว <laughs> หมอกเริ่มมาแล้วผมว่าผมควรที่จะกระโดดแล้วไหม83เฮ้ยผมเอาถึงชั้น100ดีกว่าทุกคน ไปถึงชั้น100เลยโอเค98 98 99 100แล้วเรากระโดดกันเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับ กระโดดนะทีนี้ไป3 2 1อุ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กระโดด เวนมัน อึ๊บกระโดดกระโดดโอ้โห อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยนั่นแหละ โอ้ยมาขึ้นมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห เอ้า รอบนี้ไม่ได้เกิดในบ้านเหรอ ไม่ได้เกิดบนเตียงหรอกเหรอ เอ้า ก็นึกว่าจะเกิดบนเตียง อะไรวะเนี่ย Be inside and turn the lights off before the อะไรเนี่ย the อะไรสักอย่างครับทุกคน บอกว่า turn off อะไรวะ เดี๋ยว ดูใหม่ดิ Be inside and turn off the light คือ บอกว่าให้อยู่ข้างในและปิดไฟ ก่อนที่ พวกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ครับ พวก อ๋อ ก่อน 10 PM PM นี่ตอนค่ำหรือตอนเช้าวะ ตอนเช้านะ น่าจะเป็นตอนเช้านะครับ โอเค แล้วไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ คือยังไงคือจะมี ตัว อะไรมาว่างั้นเถอะ เดี๋ยวไฟฉายจะเปิดทำไมว่าไฟฉายมัน เหมือนไม่ต้องการแล้วอ่ะ มันบอกให้อยู่ข้างในแสดงว่าข้างในบ้านก็น่าจะมีอะไร ห้ามีข้างมีครับมี ประตูล็อก เกละ เกละมีอะไรวะเกละ เกละบ่มีอะไรเลย เฮ้ยไม่มีอะไรเลยว่าเกละ โอ้ยผมจะตายแล้วอ่ะอ๋อมันแหลกมันแหลกอ้อ โอ้ยแย่แล้วอ้อผมเอือ เรียบร้อย ไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ โอ้โหของก็ไม่มีเลยอะไรก็ไม่มีเลยครับ โอเคคือเราสำรวจบ้านแต่ละหลังได้ครับ เฮ้ย อ๋อรีตู้ได้เหรอโอ้โหผม <laughs> ว่าผมปะ เอาเผลอกดออกเกมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมืดมืดลงวะ หรือผมคิดไปเองวะ ไอพีนเอ้ย อ๋อนี่ไงที่เขาหมายถึง คือเมื่ออยู่ข้างในแล้ว นะครับอันนี้ไฟคือเปิดอยู่นะครับให้รีบปิดไฟทันที เมื่ออยู่ข้างในแล้ว โอเคคือแต่ละบ้านคือไฟมันก็จะเปิดเอาไว้นะครับ โอเคสุดยอดว่ะ โอเคมีกระป๋อง ดื่มเลยครับดื่มเลยตอนนี้ ค่าสมองมันค่อยๆลดลงแล้วเนี่ย เอาล็อกไอเวน คือถ้าเกิดมีตัวอะไรมาอย่างนี้ผมก็ หรือถ้าสมมติผมปิดไฟไม่ทันอย่างนี้ผมก็ติดตู้อย่างนี้เลย ก็เอาดิ ชำนาญแล้ว เจอทั้งหมาทั้งตัวประหลาด ทั้งแมลง ทั้งตัว basic เลยที่เป็นสีดำ ก็เจอมาแล้ว และตอนนี้เราจะเจออะไรอีกล่ะ หือ ปิดประตูด้วยนะครับ ปิดประตูด้วยใช่แล้ว โอ้ล็อกอีกแล้ว ทำไมชั้นบนมันชอบล็อกวะโหบ้านเยอะมากอะ บ้านเยอะมากอะ แต่เป็นบ้านที่ไม่มีใครเลยนะครับ โอ้โห my god โอ้ my god มันจะมีตัวอะไรมา คือยังไม่เจออะไรเลยนะครับ อย่าบอกนะเป็นไอ้ตัวหลังโกร่งนั่นอีกอะไอ้ตัวนั้นน่ะที่เราเพิ่งผ่านมา อย่าบอกนะเป็นไอ้ตัวนั้นน่ะ ไหนค่าสติปัญญาของเราโอเคมันก็ยังลดเฮ้ยทำไมมันลดวะ ทำไมค่าสติปัญญาของเราลดวะเมื่อกี้ เฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจออะไรก็เถอะนะแต่ว่ามันก็ยังลดอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มีเสียงเพลงแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไมมันมืดวะ เฮ้ยเฮ้ยเถิน เดี๋ยวนะ ผมควรรีดในตู้ไหม มันมืดอะเดี๋ยวนะ 10 PM นี่คือมืดหรอเฮ้ยไม่เห็นจะมีอะไรมาเลย เฮ้ย เหมือนมีตัวอะไรไล่เปิดอะไรอยู่อะ มีตัวอะไรบางอย่างไล่เปิดบ้านอยู่เดี๋ยวมืด มองไม่เห็น มองไม่เห็นเดี๋ยวมันมืด เฮ้ยเสียงเพลงอะไรวะ เช้าเหรอ เอาเช้าครับ โอเค เอ้า กระป๋องอะไรเปิดเนี่ย ไม่กระป๋องอะไรเปิดว่ารถมันเปิดอะไรอะ ตึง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 ทำไมเสียงเพลงมันกลส้นทีนจังวะ อะไร เฮ้ยเฮ้ยรถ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  เฮ้ยไปด้วย เอ้า อะไรวะเนี่ย ผมควรขึ้นรถไปเหรอ โอเค มาคันนี้ไม่พลาดนะครับคันนี้ขึ้นแน่ ไป เรียบร้อยสตาร์ทรถแล้วครับรถไม่มีคนขับด้วย <laughs> ไปแล้วโอเคคือผมเท่าที่ผมเข้าใจนะคือ พอตอนเช้าอ่ะเราออกมาข้างนอกได้ นะครับโอเคเดี๋ยวขอดื่มก่อนนะครับ เรารู้สึกว่าแบบโอเค โอ้ยเสียงเพลงอีกแล้ว โอเคคือถ้าเกิดมีเสียงเพลงมีอะไรอย่างนี้ก็ คือปลอดภัย มันจอดผมตรงเนี้ย โอเคจะค่ำตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยตรงนู้นอะไรวะ หรือว่าเราต้องไปตรงนู้นวะเฮ้ยเดี๋ยวนะพระอาทิตย์มันเหมือน ค่อยๆลอยลงเรื่อยๆอ่ะ ผมคิดไปเองอีกแล้ววะ <laughs> ไอเวนเกมนี้คือแบบ คิดอะไรเองได้ ตลอดเลย โอ้โห my god เฮ้ยลองไม่เอ้ยแต่มันบอกให้ปิดไฟนี่หรือผมรอให้มีเสียงเพลงก่อนแล้วค่อยออกมาจากตู้ผมซ่อนตู้ดีกว่าวะ ซ่อนตู้ดีกว่า ไอเวน Freddy Night Five Night at Freddy ไอเวนคือผมจะไม่ออกไป คือมันบอกว่า ให้ปิดไฟเมื่อคุณอยู่ข้างในแต่ผมไม่ปิดไฟผมรีดในตู้ แล้วก็ในซอกๆเนี่ยผมสามารถมองได้ว่า มีตัวอะไรมา เช้าเหรอ โอเคเช้า เช้าแล้วไปต่อได้ไปต่อได้ รถคันนี้พาผมไปต่อไหมอะ หรือว่ามันจอดแค่นี้แล้ว เฮ้ยเหมือนล้อมันติดอะไรบางอย่าง หรือว่ามันไปต่อได้อยู่แล้ว เอาไปไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนล้อมันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แย่แล้วไง ผมแย่แล้วแบบเนี้ย ชึบอุ้ยเจอน้ำ ของดีเลย เจอน้ำดื่ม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 ไอเวนดูค่าสติปัญญาเราด้วย ค่าสติปัญญาของเราคือแบบ โคตรโคตรลดลงมาโคตรเร็วคือบ้านนี้เหมือนเอาไว้หลบเฉยๆใช่ไหม คือไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม นอกจากจะมีพวกกระป๋องอย่างนี้นะครับนี่ โคตรดีนะครับทุกคนต้องบอกเลย นะครับเข้าบ้านนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮล มืดมืดมืด เฮ้ย ประตูประตู เฮ้ย <laughs> เข้าตู้ เข้าตู้เหี้ยเวนผมกลัว ผมกลัว เอ้ยเวนผมมองข้างล่างนี้ได้ด้วยอ่ะทุกคน แล้วคือแบบ เผลอๆแบบมีส้นทีน ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วเปิดตู้อ่ะ โผล่มาเป็นหมีอ่ะหมีจาก Five Nights at Freddy's 4อ่ะ ไอเวน <laughs> อย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ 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 เฮ้ยหรือว่ามันจะเจอเราอยู่ดีวะ แบบไฟบ้านเราเปิด แล้วเราอยู่ในตู้ มันก็ยังคงเจอเราอยู่ดีอะไรอย่างงี้ไหม โอเคเช้าเช้าเช้า โอเค เฮ้ยมีรถมีรถ อันนี้ไม่ได้ติดอะไรใช่ไหม ไม่ได้ติดอะไรใช่ไหมไม่ได้ติดสไลด์สเลยอะไรใช่ไหมไปกันเลยครับ ดื่มด้วยชิวๆนี่ นี่เพิ่ม สวยงามสวยงาม เฮ้ย นึกว่าจะตกรถไอเวน เป็นรถที่แบบขับโดยอัตโนมัตินะครับรถในอนาคตนะครับอันนี้ นี่ไม่มีคนขับด้วยนะครับสุดยอดมาก โอ้สนิมเคลอะมากเลย สนิมเคลอะละ สนิมเคลอะละละ อ้าวหยุดแค่นี้หรอ อ๋อมันหยุดแค่นี้ครับ เฮ้ยแต่เหมือนเราใกล้จะถึงแล้วนะ นู่นน่ะเป็นเหมือนปราสาทอะไรไม่รู้อะ แต่เราใกล้ถึงแล้วละ เราไปกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งค่ำนะ ดื่ม เวียนเฮ้ยพอเพลงหายไปแล้วแบบ มันหลอนเลยอะ เฮ้ย เข้า เฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้เลย หรือออกจากตู้ได้เลยแบบนี้เลยก็ได้นี่งี้ก็ได้นี่ตู้นี้ก็ได้เฮ้ยใครเคาะประตู อะไรวะ มันมีคนเคาะประตูป๊อกป๊อก ตอนผมเล่นออกตู้เข้าตู้ เฮ้ยอะไรมายืนวะ หนุ่มคิดไปเองวะมันเป็นเหมือนตรงนั้นน่ะ ทุกคนเห็นไหมฝั่งซ้ายอ่ะเป็นเหมือน ขา สองข้างหรืออะไรอ่ะมันยืนอยู่อ่ะ ใช่ป่าวะ ไอ้เวน อ่ะไปแล้ว <gasps> ปูเด็กน้อย <laughs> ไอ้เวนมันเป็นเด็กอะไรไม่รู้ มันเป็นเหมือนเด็กมาวิ่งซน ไอ้เวนน่ากลัว อ๋อถึงว่าถึงไม่ปิดไฟ เอาอีกแล้วอีกแล้วเหมือนจะค่ำอีกแล้วอะ เหมือนจะค่ำอีกแล้วอะ ไอ้เวนคือโคตรกุนทีไหนไอ้เวนมันเป็นเด็กหัวโล้นอะ ตึงตึงโอ้ยยังสดใสอยู่เลย ยังสดใสอยู่เลย
เช้าวันสดใส กับอแมนดา อแมนดา ฉันชื่ออแมนดา วันนี้ ฉันอยู่ที่ ไหนไม่รู้ แต่วันนี้ฉันรู้สึกว่ามีเด็กอยากจะมาเล่นกับฉัน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เขามีลักษณะที่แบบว่าตัวเล็กๆหัวโล้นๆแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ให้เขามาเล่นกับฉันดีๆได้ ฉันก็ไม่รู้ ไอเวนฉันจะไป
ไปบ้านหลังนั้นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูประตูประตู น่ากลัว เจอเกละ เกละกะลักกะเละกะเละ กาป๋อง กาป๋องเฮ้ยตรงนี้เพลงใกล้ดี เฮ้ยแต่แปลกเหมือนกันนะพอเพลงมันเล่นแล้วทำไมเด็กมันยังไม่หนี ลองปิด <laughs> มืดมืดตื้อ เฮ้ย มืดแบบสุดๆเลย โอ้มืดตื้อเลยว่ะ โอ้ยเสียงว่าบ้าเสียงบ้าเลยวะ เฮ้ยผมเพิ่มแสงจอแล้วผมยังมองไม่เห็นเลย เสียงอะไร เฮ้ยมันอยู่รอบบ้านน่ะ เฮ้ยโอเคเหมือนเห็นเป็นหน้าต่าง เฮ้ย เวนน่ากลัว เฮ้ย มืดก็มืด โอเคเพลงเล่นแล้วแต่ยังมีเสียงเดินมันอยู่ เฮ้ย เอ้า
สวัสดีตอนเช้า ฉันอแมนด้า เอ้า ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันหันขึ้นข้างบน อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันไม่รู้เลยว่าฉันหันขึ้นข้างบน ไอเด็กเวรนั้นไปไหนแล้ว เหมือนเขาจะมาเดินรอบบ้านเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปไหนแล้ว เหมือนเขาจะกลัวความสว่างหรือเปล่า
อยากเจอมันอะ สักหมัดปะไหลเด็กหัวโล้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมดื่มน้ำลืมดื่มน้ำ ลืมไอ้เวน เออ ลืม เฮ้ยเปิดประตูดิเดี๋ยวไอ้เด็กโล้นมา ไอ้เด็กรู้สึกว่ามันจะเป็น หุ่นไม้ด้วยนะ เออ เท่าที่ผมฟังจากเสียงเดินมันนะไอ้เด็กเวรมันกลัวปราสาทนี้หรือเปล่าวะ มันเลยมาไม่ได้อะ ไอ้โล้นไอ้เด็กหัวโล้น ผมจะว่ามันนะครับผมจะว่ามันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ให้มันรู้ซะบ้างว่ามันโล้นแค่ไหนคือตอนมันฆ่าผมอะ มันกล้องมันค้างเลยทุกคน บั๊กเลย มันมาสั่นหัวใส่เลยไม่รู้ แต่รอบนี้ผมจะรอดูครับว่ามันพังประตูเข้ามายังไง ฮะ เอ้า อะไรวะพออยากให้มาไม่มาไอ้เวน ไอ้เด็กเวน โอ้โหเด็กเวนอันนี้ก็เวนอีกโอ้สติปัญญา เอ้า อ๋อ เฮ้ย ใต้เตียงก็รีดได้หรอ ซ่อนได้หรอ เฮ้ย ซ่อนใต้เตียงละกัน <laughs> เด็กเวร ถ้าผมกด F อีกรอบหนึ่งมันก็จะออกใช่ไหม ไม่กดนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ระทึกดีว่ะ ระทึกดีว่ะแบบเนี้ย มาปะ มาปะ คือบ้านอื่นอะไฟมันดับหมดทุกคน มีเฉพาะไฟ บ้านเราเท่านั้นที่เปิด ก็คือที่ที่เราอยู่อะมันจะเปิด แต่ถ้าเราไม่ปิดอะ มันจะมีเด็กเวรมา มันจะมาพังประตู เอ้าทำไมรอบนี้มัน เอาเช้าเหรอ โอ้ย รีดเตียงได้ก็ไม่บอก ต้องให้ลองอยู่ตลอดเลย แต่เด็กเวรมันไม่มาแล้วเนี่ย เออผมว่าผมไปตรงนี้เลยดีกว่า มันคืออะไร แน่แน่แน่เหมือนจะเป็นทางขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ขึ้นไปเลยนะ ไม่รอแล้ว หวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก นะเด็กเวร เจอกันแค่ครั้งเดียวก็ เพียงพอแล้วล่ะ เฮ้ยมันค่ำมันค่ำ ค่ำแล้วไงวะ ก็เราจะปีนอ่ะ โอ้โหมืด โอเค โอ้โห ด่านเวรอะไรอีกเนี่ย โอ้ย ไอเวรด่านอะไรเนี่ย ด่านอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นด่านใหม่เหรอ โอ้ my god โอเค ผมว่าผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ เกม Escape the Backrooms นะครับผม <laughs> นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมแหม ผมนึกว่า part นี้จบแล้วนะเนี่ย ยังไม่จบนะครับ ยังมีด่านนี้อีก ไอ้เวร ผมก็นึกว่าหลังจากผ่านด่านนี้มันไปมันจะจบเลยนะครับ เออ โอเค ก็ไม่จบนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ